สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องพอกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ อ่ะ EP 2มาแล้วครับ
ว้าวยังเย็นวะ
แม่นอยู่นี่แห่งเย็นนี่แต่ว่าบรรยากาศหนองมื้อนี้โอ้งามเถอะวะพ่อ
ขึ้นอาบน้ำขึ้นนี่แม่
แม่นบ่ห้องน้ำก็มีได้บ่
เฮ้ย
พูดนี่
แม่นห้องน้ำ
ห้องน้ำวิ
ห้องน้ำจะได้อยู่ใน
เอาพ่อมาเบิ่งพ่อมาเบิ่งก่อนพูดน่ะ
ตัวน่ะตัวหลัง
เอาอีหลีเนี่ยนะมึงตัวไปหยัง
เพื่อนเพิ่นตัวนั้น
เพื่อนจังได๋ห้องน้ำนี่ก็เป็นจะมีเห็ดปวกเถอะพ่อ
ห้องน้ำอีหลีคือ
ห้องน้ำยังวะ
แล้วใช่บ่ได้แล้ว
เฮ้ยลองไปเบิ่งก่อนแม่นบ่ฮึยังยังเอองาไฟของหัว
โอ้ยลงอันพันน้ำเพิ่นโอ้ยเดินในปกเงาะเนาะ
บ่ อย่างเดียว
มองพันน้ำเพิ่นต้นนี่แม่
ที่ยังได้โลกยังได้พี่น้องย่าน
มันขึ้นบรรยากาศตัว
ไปยังไม่ถูกว่าเขาเจ้ามาใส่เบ็ดตัวนี้ไหม
ใส่ด่างใส่
เออ
มองใส่หยัง
เปิดบรรยากาศที่ภู
นี่ไหม ผูกเปนี่ไหมมันมีให้หูจักบ่วะกูไปยังบ่เนี่ยผูกเปหัวเนาะแต่ว่า
แม่น
นั่นที่ท้องรถ
นี่ครับพี่น้อง
มาแล้ว เบิดขนาดนู้นคำว่าจอดนี่แต่มาเช้านี่แบตบ่เบิด การลึกบ่ โอ้ถอยลงไปไกลโอ้ยมันจะได้บรรยากาศวิวน้ำ
โอ้ถอยมาจอดนี่ก็ได้นี่พ่อ
เอ๊ะ
นี่ลงมาจอดนี่แห่งดีครับนี่
ตัวอยู่น้ำภูเขาเลยเนี่ยโอ้
แม่น
ตันแม่วะ
เนี่ย
โอ้ยอยู่หลักล้านครับพี่น้องครับอะไรไอ้ใส่เบ็ดสิ
ลงจะเตรียมลงงมบ่ไฟอยู่เลย
งมหอย
ผู้ใด
ผู้ใหญ่จุ่ม
แล้ว
ผู้ใดงุ้มหอย
นี่คุณดูเลยไงไป
พ่อ
โอ้ยบ่ได้เอาโทรศัพท์มาตาย
พ่อ
ไอ้เด้อชิดอยู่
พ่อพ่อเฮ็ดหยังพ่องุ้มหอยเตี่ย <laughs> โอ้ขาดเสียวะได้บอกหอยคือขาคือเนี่ยแท้เย็นบ่มาเย็นเด้เย็นคักมันบ่โอ้ยบอกหอยตกมา
อ่าพอแล้ว
นี่นะครับงุ้มหอยพอนะวิธีว่า
สวัสดีพี่น้องครับพบกับทางคนลำเพลิน Official ครับ
คือรอเถอะวะ
เออพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่วัด
พอดีเด้
คุณนี่นั่งอยู่
ยอมแพ้แล้วบ่ หอบ เป็นหอบแล้วพี่น้อง
แม่น้ำ
พอดีเป็นหอบแล้วพูดนะ นางอยู่พูดนะ
ไอ้ผม
สิลงไปอยู่สิลงไปอยู่
เห็นว่า
เป็นหอบแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวขีดโฆษณาคลิปนี้เข้าเดียว
พูดนะ
ครับอยู่กับน้องเงาะครับกับช่องพ่อกานต์ชัยครับ
ครับ
สวัสดีช่องพ่อกานต์ชัยด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <coughs> เฮ็ดหน้าที่แทนพร
เพิ่นไปใส่ละ เพิ่นไปใส่ละ
มันพักผ่อนอยู่ ขาบ่ค่อยดีปวดขาพอนะ
งานลายโหด
อย่างไรปวด
อยู่แม่น้ำภูเขาครับอยู่หน้าวัดหนองค้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับคืนนี้เขาเรียนอยู่ที่ระยอง
งานฟรีพร้อม
งานฟรีครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพี่น้องถ้าสิพี่น้องมาบ่ได้ก็เบิ่งพันไอ้ไลฟ์สดกลุ่มปิด
พาไลฟ์สด ครับ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดเฮาก็มีเก้ามื้อ เก้ามื้อนี่
ตั้งแต่เมื่อวาน
770 บาท
หรือผู้ใดอยากติดตามเป็นมือกับมือละ 99 บาทครับผู้ใดอยากเหมาก็
แม่นครับมื้อละ 99 บาท เหมาละ
เหมาเก้ามือเนาะเท่าใดก็ 700เท่าใด
แม่นละ 770 บาทครับแล้วก็
770 บาทครับ
พี่น้องอย่าเบิ่ง3มื้อก็270 บาท
ครับ
บ่พงบ่แพง
ยังนะ
อะไรก็ว่า
ยังครับ
บ่ว่าอยู่หั่นละ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ชีวิตหนึ่ง
เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วชีวิตหนึ่ง
ไปงุ้มหอยติ ไปอาบน้ำ
โอ้ครับได้
เจ้าฮ้อนติ โอ้ยอยากมอนยอดพี่น้องครับ
มันห่อนเนาะ
เอาเสียงเอียงอึกอักอึกอักอยู่ในน้ำเลยล่ะ น้ำลึก
พอเขาเนี่ย พอดี เขายังไปเรียนทางนี้ปะ
ไป
นี่ไหม
ไปห้อง
นี่ไหมทางนี้ไหม
เดี๋ยวมาแฟนวิวบรรยากาศตรงนี้หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง
งามงามครับ
โอ้ยพี่น้องครับ
วิวงามอีหลีโอ้สุดเท่านั้น
ว้าวไปฮะ
ปะ ตัว
ต่อไปนี้นะครับจะพาทุกๆคนเข้าสู่มิติ ลี้ลับ
แมนครับ แบบทุกคนมาท่านหูจักได้ว่ามึงนี้มันเป็นมันเย็น
ครับผม
พึ่งมาฮอดแล้วก็พึ่งมาพ่อ
ครับบาดที่ค่ำนี่นะครับ
บัตรที่ค่ำครับ
ฟังหันนี่ไหม
โอ้ยถ้ากันไปนอนอยู่ใต้ท้องรถผมพี่น้องฮ้อนอยู่เบิดมือรถ
ห่อนยาบ หัวจะมาเห็น
โอ้ยตายละตายละ
มือนะครับเราจะเดินทาง
นี่เป็นอ่างเก็บน้ำ
ไปที่อำเภอบางระจันครับจังหวัดสิงห์บุรี
นี่พ่อ เพิ่นใส่ดัง
โอ้ยพี่
มีแกลลอนพร้อม
หมองทาลงแล้วไปหม่นลงยังหัน
ไอ้
เออ
นี่แม่หมองทาลงไหม
ขี้แกลลอนไหม
แมน
มีแกลลอนพร้อมแกลลอนไปเลยนะ
เอาสะ
จะร่อนว่าให้จมน้ำครับ ลองมา
เอาสิลง
เอาไหม
ไปเป็นยังไง
อยากเล่นน้ำอยู่ดิ
ไปในการตัวนี้
แม่น น้ำใสผมนี่ดิวะ ใสใสมึงสิใส
เฮ้ยใช้หมองสิลิน
นี่เหรอพ่อ
พี่น้องเอ้ย
อุ้ยน้ำเป็นจวดดีแต่ว่าพ่อ
เท่านั้นแล้วโซฟาใครอีหลีมา
จังหวะ พี่น้องเบิ่งมุมนี่ป้าดโคตรงามหมอ
สาหร่ายทะเล
ใส
นี่เขาจะเอาไปเฮ็ด
จีบ่แม่น
สาหร่ายทะเลไหม
บ่แม่นทั้งหัวผมจ้ะ
บ่ไป คือกันเลยคือกันเลย
เบิ่งครับวิวนี่งามแฮง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เรามาเจออะไรเนี่ย
unseen อีกแล้ว
ป้าด
กันสิ้นอีกแล้ว
unseen unseen
โอ้อันสิ้นเนาะเอิญกันสิ้น
เอานี่ เล่าตัวนี้
คือวางสั่น เฮ้ยพี่บ่แม่นลาวนี่หว่า
มีพญานาค
เพิ่นเฮ็ดบันไดลงไปเด้แต่เก่านี่
บ่แสดงว่ามันมีบันได
เนื่องจากแล้วต้องมีบันได
แม่นครับ
เอาสิ ตันลงไปพิสูจน์
ฮะ
ครับ
โอ้
เอาให้พลทหารร่วมพิสูจน์ก่อนเอา
ทหารเก่าดิ
เออ
ว้าดโถ มันเจอแดงใดเฮาไหม
น้ำใสอยู่
จังหวะ
คือเมืองลับแลวะ
ที่ แม่น
อยู่ในหุบเขาบ่
แม่นคือ
พอดี
ว่างดิเฮา
เอา คันพอดีถือรางวัลที่หนึ่งพอดีเฮ็ดสร้างแบบนี้พอดีสิเฮ็ดอิหยังลง
อันนี้ก่อน
อันดับแรก
ขันยังก่อนขันยังก่อน
คันถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
พอดีมีสาแบบนี้อยู่
ครับผม
พอดีถือรางวัลที่หนึ่งพอดีสิเฮ็ดอิหยัง
ความหมายของมันสิเฮ็ดอิหยังโลกมันสิว่าให้เฮ็ดพญานาคเฮ็ดหยังเพียงสละ
มีสระ
มาเฮ็ดหยังครับถมครับ
โถ่
บ่
ถมสระดิ
บ่สิถมเฮ็ดอิหยังแหม
ฮะ
บ่สมมุติว่ามีน้ำอยู่เนี่ย
อ่า
เออ
มีน้ำอยู่พอดีสิเฮ็ดอิหยังเฮ็ดเรือนหรือว่าปล่อยปลาหรือว่าเฮ็ดอิหยัง
โอ้เข้าใจความหมายของหมอแล้ว สิเฮ็ดเป็น หม่องท่องเที่ยว
หม้องท่องเที่ยว
ครับ
แต่ว่าคัน
เฮ็ดหม่องท่องเที่ยวเลยคันลักษณะจั่งซี้เด้นี่
เฮ็ด <coughs> แม่น
คาเฟ่แล้ว
คันเฮ็ดหม้องท่องเที่ยวนี่
เชิงคาเฟ่นั่นล่ะ
ได้การเลย
ล้อมรอบนี่เป็นกระท่อมห่างๆแต่ว่าบ่ทำลายธรรมชาติเด้บ่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่ลงสิเอาแต่หญ้าแบบว่าเฮ็ดแบบ
นี่ แม่นแม่นครับ แม่น แม่น
เฮ็ดเป็นสะพานไม้ไหมสะพานใหญ่อ้อม
นี่
ไปให้คนมาถ่ายรูป
สุดยอดเลยเนาะพ่อเนาะ
ว้ายเบิดเท่านั้นล่ะ
สวรรค์เลย
น้ำมันเป็นตาเล่นได้ด้วยนี่
ห่วยมันเล่นได้อยู่
บ่เป็นตาดอกเล่นได้เลยล่ะ
เล่นเลยล่ะ
อยากลงเล่นแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าห้ามเน่อย่าห้ามมัน
บ่ได้หามเลยครับบ่ได้ดึงไว้ครับ <laughs>
แต่พอมานี่มันคือเมืองลับแลเนาะมันเป็นต้นไม้บังอยู่แล้วก็เข้ามา
แมนอันดับแรก นี่พี่น้องครับอันดับแรกเด้อ
โอ้ยมันก็เป็นฟองอย่างนั้น
อย่าห้ามอย่าห้ามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอภินิหารอีดีป่ะ
ฮะ
ยังอีก
ฮะ
โอ้ยก็แค่ฟองน้ำซื่อๆนี่แหละ
ฟองน้ำมันผุดขึ้นซื่อๆดอก
มึงพี่น้องครับ
โอ้ยพ่อเฮ็ดหยัง
ธรรมชาติดี ป๊าดโถ
เย็นเนาะบัดนี้
เย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสำนึกเดาเนาะ
เอ้ย ละ
ครับ
เอาสิซะ
ครับ
พักกันปิดคลิปเถอะเฮาไอ้สิเล่นน้ำไหมมันสิ
เล่นน้ำไหมเนาะ
แม่น
จังวะ
ถอดส่งเล่นได้ไหม
อ๋อ
ย่านกางเกงในเปียก
โอ
กางเกง้ในเหลือตัวเดียวเพราะว่าปีนใส่มานี่3 มื้อแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
เงือดไหล
เขาเจ้าเลยหูหมดเลย
ย่านกางเกงในเปียก เฮาขึ้นต้นไม้ต้นนั้นโตนลงมาบ่
โอ้ยสวรรค์เลยนั่น
เนาะ ตาม
เนาะคืออีคักเถอะวะ
คือพ่อต้องเป็นเล็กหน่อยเด้เนาะ แต่ว่าขั้นตอนนี้โตนลงไปคือสิแค้น ลง
<laughs> บ่แม่นนี่น้ำข้าพุ่งไหมปะ
ครับ
เป็นจะมีเห็ดปวกใช่ปะ
มาครับต่อไปนี้จะเป็นการคลิปสำรวจป่านะครับ
สับหลับ แม่นครับ
ตายเดี๋ยวกับ ออกบ่ได้กลมว่าไม่น้ำหา
บ่เฮาบ่ได้ข้ามเคียหยังทั้งสิ้น
แม่นบ่
แม่น
ห้องที่เขาไปสำรวจถ้ำ
เฮาข้ามแต่เคียตดหมาซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เขี่ยต้นไม้ดิ
หม่องนี้ก็เป็นทางสัญจรของชาวบ้านเพิ่นย่างไปหัวไปสวน
แม่นครับ
แม
เพิ่นล่ะครับ
แต่ว่าอู้ห่มองนี้เป็นตะผูกอูนอนเนาะ
น
ขึ้นไปนี่ก็มีแต่สวนสับปะรดครับหรือว่าบักนัดนั่นแหละครับเต็มเลยครับ
ครับ
แม่นครับ
เนี่ยมันบ่ได้เป็นตะยานอีหยังดอกแค่เฮาบ่รู้จักซื่อๆว่าหม่องนี้มันลงมามันเป็นหนอง
แม่น
แต่ว่าเป็นตะผูกอูนอนเนาะ
แม่นเนี่ยแถวนี้
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
เอ้า มันยังลงมานี่2คลิป3คลิปเลยไหม